สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ โอไฮโอโกไซมาสึสวัสดียามเช้าเจ้าค่ะ Good morning วันนี้กานิกาก็อยู่ที่สวนยาม่านะคะ ยาม่าแปลว่าภูเขานะคะ กานิกาก็จะมาตัดหญ้านะคะ อยู่ที่สวนยาม่านะคะ ยาม่าแปลว่าภูเขานะคะ ลิงโงแปลว่าแอปเปิลเจ้าค่ะ กนิกาก็ จะไล่ตัดเป็นแถวๆแบบนี้นะคะ แถวตรง แล้วเดี๋ยว Kannika ก็พอตัดแถวตรงเสร็จ Kannika ก็จะมาตัด แถวขวางนะคะ ทำแบบนี้มันจะรวดเร็วกว่า แต่ที่สวนเนี่ยมันมีแต่ต้นใหญ่ค่ะ เราเข้าไปในซอยของเขาได้ แบบนี้เลย อันนี้แถวที่สองนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะ นี่แหละคือการทำงานนะคะ ก็มาถ่าย วิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ติได้นะคะ มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าชอบก็กราบขอบพระคุณ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ Kannika ก็ทำงานอดิเรกคือ ถ่ายพี่ยู ทำงานประจำก็คือทำสวนแอปเปิลนะคะ เป็นลูกจ้างเขาค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ Kannika จะไปตัด หญ้าอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะคะ นี่แหละคือการทำงานของ Kannika นะคะ เดี๋ยวก็จะมาตัด ตรงนี้อีกทีนึง ตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้ Kannika จะย้ายมาล็อกที่3นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ การทำงาน ก็ไม่มีอะไร ให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ นอก เสียจากความรู้สึกที่ดีๆ แล้วก็กับ วิวสวยๆให้พี่ๆเพื่อนๆ ได้ชมนะคะ แล้ว Kannika ก็มีเวลา ก็จะไปคอมเมนต์ใต้คลิปให้ไปไลฟ์สดไม่ทันบ้างอะไรบ้าง ประมาณนี้ Kannika ก็จะไปคอมเมนต์ ใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นไลฟ์สดทันก็จะไปหาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าทุกช่องช่องไหนก็แล้วแต่ ประมาณนี้นะคะ ก็ไปกดยกไลค์ให้ ถึงแม้ไม่ได้เข้าไปไลฟ์สดหรือคอมเมนต์ใต้คลิปเพราะว่าช่องมันก็เยอะเนาะ และ Kannika ก็ยุ่งงานแบบนี้เลยสายใจแทบจะขาดงานประจำของตัวเองนะคะ เดี๋ยวให้ชมวิวไปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ แล้ว Kannika ก็ขอบคุณพี่หยาแล้วก็พี่นวลนาง แล้วก็พี่ตีหนับนะคะ แล้วขอบคุณคุณลูกหมีด้วยนะคะ คุณแม่หมีนะ คุณแม่หมีเจแปน เดี๋ยว Kannika ทำงานด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ล็อกแล้วค่ะ เดี๋ยว Kannika ก็ จะพาพี่ๆไปชมแต่ละล็อกนะคะ ถึงแม้มันไม่มีอะไรให้น่าดูก็คือแอปเปิล เท่านั้นที่จะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชม อันนั้นก็คือกระไดมันมีกระได3ขั้น5ขั้นที่เข้าที่กระไดเตี้ยก็จะเข้าไปใต้ ต้นแอปเปิลใต้ท้องเขานะคะ แล้วก็ถ้ากระไดปกติก็จะเป็น6ขั้น ที่เราจะอยู่ข้างนอก เพราะว่ากิ่งแอปเปิลมันเกะกะข้างในกระไดสูงมันเข้าไปลำบากอันนั้นมัน7ขั้นนะคะเดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นไปเพราะที่สวนจะใช้7ขั้นเมื่อก่อนใช้9ขั้น10ขั้นนะคะ มันสูงมากแล้วมันอันตรายก็เลยตัด ต้นใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยนะคะต้นสูงปี๊ดใหญ่เราก็จะตัดยอดทิ้งยอดทิ้งให้มันเตี้ยย่อลงมาประมาณนี้ ชมวิวนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยมาชมวิวด้วยนะคะ Kannika TV working now working นี่เลย อย่าเพิ่งเบื่อกานิกานะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ที่นี่ก็สวนยาม่านะคะ สวนภูเขา ที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นนี่ก็คือ แอปเปิลนะคะ ลิงโง่แปลว่าแอปเปิลนะคะ มีหลายพันธุ์ค่ะที่สวน ทั้งหมดมี 14 พันนะคะ แต่จริงๆแล้วแอปเปิลมันมีมากกว่านั้นหลายพันค่ะ แต่ว่าเราเอาที่เราเก็บเกี่ยว มีประมาณ 14 พันนะคะ ที่เราเก็บเกี่ยวจริงๆเลย เดี๋ยววันนั้นพี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ แต่ตอนนี้ Kannika ก็มีหน้าที่มาตัดหญ้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว วัน ที่เก็บผลก็จะมาตั้ง โต๊ะแล้วก็คือมาคัดลูกในสวนนะคะ แล้วพี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ วันนั้น พันธุ์ที่สีเขียวๆนี่ก็เป็นพันธุ์ฟูจิ ฟูจิก็จะเขาจะสีแดงประมาณเดือนหน้าค่ะ จะเก็บผลก็ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าพันธุ์ฟูจิจะเป็นพันธุ์ที่ล่าช้าที่สุด พันธุ์สายน้ำผึ้งนะคะ จะล่าช้าที่สุด แล้วก็จะเก็บเป็นพันธุ์สุดท้ายนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่มาติดตาม Kannika Kannika ก็มาตัดหญ้าค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดหญ้าแล้วเรามันจะทำงานลำบากมันไม่สะดวกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ ต้องมาตัดลูกแอปเปิลที่มันดกแบบนี้นะคะ มันดกเกินเหตุค่ะ ทำกี่รอบกี่รอบมันก็ยังดกแบบนี้ เพราะว่าหนึ่งเราเสียดายมันด้วยมีส่วนเพราะเขาเริ่มใหญ่เริ่มโตแล้วเราก็ไม่อยากเอาเขาออกไปอะไรประมาณเนี้ยมันก็ไปแย่งอาหารกัน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเขาก็สมบูรณ์นี่แหละ เพียงแต่ว่าเราอ่ะจะต้อง ทำเป็นไซส์หลายไซส์เช่นไซส์S ไซส์ M อะไรประมาณนี้แหละค่ะ เพราะมันก็ดีอย่างหนึ่งมันก็ได้หลายไซส์อะไรประมาณนี้ถ้าเราเอาลูกไว้เยอะ ส่วนมากแอปเปิลน่ะเขาจะนิยมทานไซส์ M ไซส์ M นะคะกับไซส์ L L มันก็มีหลายเบอร์เขาก็จะเอาเบอร์ที่เล็กที่สุดอะไรประมาณนี้ นี่แหละค่ะ Kannika TV ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วขอบคุณ พี่หยา แล้วก็พี่นวลนางทีมงานพี่อ้ำนะคะ แล้วก็พี่ตีหนับนะคะ แล้วก็ แม่ลูกหมีอินเจแปนนะคะที่ยื่นมือเข้ามาดูแล Kannika นะคะ แล้วโชคดีของ Kannika ที่เจอ พี่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามาชม Kannika ด้วยนะคะ และกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเข้ามาชมในไลฟ์สด หรือว่าคอมเมนต์หรือยกไลค์ให้ Kannika กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ จากใจจริง วันนี้ Kannika ไม่มีอะไรให้หรอกมีความรู้สึกที่ดีๆให้ แต่ว่า วันหนึ่ง Kannika ก็ต้อง กลับไปตอบแทนพวกคุณทุกคนเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภามา Kannika ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยเดี๋ยว Kannika จะ ต้องกลับไปย้อนตอบแทน หลายๆท่านเยอะเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะบ๊ายบาย สวัสดีเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะ